เรื่องตื่นเต้น บ่ายวันหนึ่งพลอยเดินไปหาเพื่อน ๆ ที่ลานวัด ระหว่างทางพลอยพบลุงทองปานกำลังหาของบางอย่าง พลอยอยากรู้จึงเข้าไปถามว่า ลุงกำลังหาอะไรอยู่คะ ลุงกำลังหากล่องกระดาษใบเล็ก ๆ ที่ลุงทำหาย ลุงทองปานตอบ พลอยจึงช่วยหาแต่ไม่พบ พลอยบอกลุงทองปานว่าจะไปตามเพื่อน ๆ มาช่วยหา เมื่อไปถึงลานวัด พลอยเห็นเพื่อน ๆ กำลังดูกล่องกระดาษใบหนึ่งในมือก้อง ก้องบอกว่าเขาพบกล่องใบนี้ระหว่างทาง ในกล่องมีขวดสีน้ำตาล มีเม็ดกลม ๆ สีเหมือนลูกกวาดอยู่เต็มขวด ข้างขวดมีฉลากติดอยู่ แต่เด็ก ๆ อ่านฉลากไม่ได้ เพราะไม่ใช่ภาษาไทย ทุกคนอยากรู้ว่าเม็ดกลม ๆ สีเหมือนลูกกวาดนั้นเป็นอะไร ยอดกับอารีว่าน่าจะเป็นขนม แต่ประกายกับวิชาว่าน่าจะเป็นยามากกว่า พลอยขอดูกล่องกระดาษและขวด แล้วพูดกับเพื่อน ๆ ว่า มันน่าจะเป็นของที่ลุงทองปานกำลังหา เราต้องนำไปให้ลุงทองปานดู เราจะได้รู้ว่าเม็ดที่อยู่ในขวดนี้เป็นอะไร บางทีมันเป็นยาพิษก็ได้นะ ประกายพูด ขณะที่ทุกคนกำลังจะไปหาลุงทองปาน พวกเขาเห็นก้องยืนหน้าซีด แล้วค่อย ๆ นั่งลงกับพื้น เธอเป็นอะไรหรือก้อง ทำไมหน้าซีด อารีถาม ฉันคิดว่ามันเป็นลูกกวาด จึงกินเข้าไปเม็ดหนึ่ง ถ้าเป็นยาพิษฉันต้องตายแน่ ๆ ก้องบอก ทุกคนได้ฟังก็ตกใจ พวกเขารู้จักก้องดี ก้องเป็นคนชอบกิน เห็นอะไรเป็นอยากกินทั้งนั้น วิชาจึงติก้องว่า เธอไม่น่ากินเลย ถ้าเราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร เราอย่ากิน ถ้าจะกินต้องถามผู้ใหญ่ก่อน ลุงทองปานเดินมาพอดี พลอยจึงเล่าเรื่องให้ฟัง ลุงทองปานขอขวดและกล่องกระดาษมาดู แล้วพูดกับก้องว่า ใช่แล้ว ขวดที่ลุงกำลังหาอยู่ มันเป็นยาถ่ายพยาธิ ลุงจะเอายานี้ไปให้เด็กๆที่บ้านกิน ผมจะตายไหมครับ ก้องรีบถาม ลุงทองปานได้ฟังก็หัวเราะและพูดว่า ไม่หรอก แต่จำไว้นะ ต่อไปจะกินอะไร ถ้าเราไม่แน่ใจจะต้องถามผู้ใหญ่ก่อน ชโย ฉันไม่ตายแล้ว ก้องร้องเสียงดังด้วยความดีใจ